บนโซเชียลแชร์แนะนำสำหรับผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมด้วยการซ่อมเข่าโดยไม่ต้องเปลี่ยนเข่าฟื้นตัวเร็วยืนหรือเดินได้ในสองวัน หืมชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับศาสตราจารย์ทางการผ่าตัดกระดูกและข้อคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลการซ่อมเข่านี่มีจริงไหมครับ
จริงๆแล้วการซ่อมเข่าก็คือคำนิยามที่เอามาใช้กันฟังแล้วรู้สึกว่าเออดูน่ากลัวลดลงแต่การซ่อมเข่าจริงๆก็คือการผ่าตัดนั่นเองเป็นการผ่าตัดชนิดหนึ่งซึ่งมีตั้งแต่ส่องกล้องจนกระทั่งถึงเปลี่ยนผิวข้อบางส่วนหรือเต็มทั้งข้อก็เป็นการซ่อมทั้งหมดเหมือนกันนะครับ
ที่แชร์การระบุว่าซ่อมเข่าเป็นเทคโนโลยีใหม่จากสหรัฐอเมริกา
คนไข้มาถามหมอหลายท่านว่าอ๋อซ่อมข้อนี่มาจากอเมริกาจริงๆแล้วก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนเข่าบางส่วนประเทศที่ประสบความสำเร็จดั้งเดิมตั้งแต่นำมาไม่ใช่อเมริกานะครับเป็นประเทศอังกฤษด้วยซ้ำทำมากันหลายสิบปีแล้ว สี่ห้าสิบ ปีเป็นอย่างน้อยเนี่ยประเทศไทยก็เข้ามาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นักไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนก็สามารถทำได้
แล้วผู้ป่วยโรคเข่าเสื่อมจำเป็นต้องผ่าตัดทุกคนไหมครับ
ไม่จำเป็นครับผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคข้อโดยเฉพาะข้อเข่านะครับถ้าเป็นไม่มากก็สามารถดูแลตนเองป้องกันปัจจัยที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการที่ข้อสึกมากขึ้นลดน้ำหนักออกกำลังกายให้สม่ำเสมอรับประทานยาต้านอักเสบพักผ่อนอันนี้ก็จะทำให้ฟื้นตัวกลับมาได้
การผ่าตัดเข่านั้นไม่ใช่ทั้งคำตอบแรกหรือคำตอบสุดท้ายสำหรับผู้ป่วย
การผ่าตัดก็ไม่ใช่เป็นคำตอบสุดท้ายการผ่าตัดหลายๆกรณีผู้ป่วยยังมีอาการเจ็บอยู่บ้างก็มีนะครับหรือเกิดการเสียชำรุดก่อนเวลาควรหรือเกิดการสึกกร่อนของข้อที่เปลี่ยนไปด้วยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสเสียข้อที่ซ่อมไปแล้วหรือผ่าไปแล้วได้อีกข้อที่ดีที่สุดคือข้อที่เราได้รับมาตั้งแต่เราเกิดมาใช้เขาตั้งแต่เด็กแต่เล็กเนี่ยแหละครับไม่ว่านวัตกรรมจะดีเท่าไหร่ก็ตามก็ยังไม่สามารถทำให้คุณภาพของข้อนั้นๆดีเท่ากับข้อธรรมชาติที่เรามีอยู่นะครับแนวคิดที่ว่าถึงเวลาเราก็ไปผ่าซ่อมเอาอันนี้ฝากเตือนเอาไว้นะครับว่าเราควรจะดูแลข้อที่เรามีอยู่ให้ดีที่สุดก่อนที่จะไปถูกเปลี่ยนหรือไปผ่าตัดนะครับ
ก่อนจะปล่อยให้เป็นหนักถึงขั้นต้องผ่าตัดอาจารย์แนะนำวิธีชะลอความเสื่อม
เริ่มดูแลข้อเองตั้งแต่ระยะเริ่มแรกนะครับเช่นมีการติดมีการเจ็บมีการขัดยังไม่ผิดรูปก็เป็นช่วงที่สำคัญมากที่เราจะชะลอเช่นลดปัจจัยเสี่ยงเนี่ยแหละครับน้ำหนักตัวสำคัญมากๆเลยนะครับกิจวัตรประจำวันที่ทำให้แรงกระแทกต่อข้อเยอะๆมากๆเช่นแบกหามหรือว่ากระโดดหรือนั่งพับเข่าเยอะๆถ้าเราชะลอสิ่งเหล่านี้ได้ก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเข่าเราเริ่มเสื่อมแล้วครับ
สัญญาณเตือนที่ง่ายที่สุดสำหรับความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนเราคือการเจ็บโดยเฉพาะเจ็บเมื่อเรามีกิจกรรมใช้กิจกรรมเช่นลุกจากนั่งไปยืนหรือดำเนินกิจวัตรประจำวันการเดินปกติเริ่มทำไม่ได้หรือต้องกินยาเพื่อลดบรรเทาอาการเจ็บเหล่านี้ในระยะเวลา ส สามถึงห้า วันแล้วไม่ดีหรือ หนึ่ง สัปดาห์ไม่ดีเป็นสัญญาณเตือนต้องไปหาสาเหตุให้ชัดเจนและรักษาให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น
ให้การผ่าตัดเป็นทางเลือกเมื่อจำเป็นจริงๆ
ถ้าผู้ป่วยยังไม่ได้ผ่านการรักษาด้วยวิธีที่ไม่ผ่าตัดอย่างเต็มที่หมอแนะนำว่าให้ดำเนินการรักษาด้วยการไม่ผ่าตัดให้เต็มที่เสียก่อนเช่นถ้าเรามีอาการปวดเจ็บหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแพทย์แนะนำให้ผ่าตัดเลยอันนี้ต้องพึงระวังนะครับว่าเราอาจจะหายได้ดีโดยไม่ต้องถูกผ่าตัดก็ได้และการผ่าตัดก็มีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะที่อาจจะสูญเสียชีวิตก็ได้นะครับหรือว่าพิการหรือว่าติดเชื้อเรื้อรังหรืออาจจะต้องมาผ่าตัดซ้ำซ้อนดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจรับการผ่าตัดโดยยังไม่ผ่านกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้
และก่อนการผ่าเข่าเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมจริงๆ
การผ่าตัดเปลี่ยนหรือตกแต่งข้อเนี่ยไม่เร่งด่วนนะครับมีบางกรณีที่เร่งด่วนเท่านั้นคือถ้าผู้ป่วยติดเชื้อภายในข้อก็อาจจะต้องรีบผ่าตัดเพื่อกำจัดการติดเชื้อนั้นนอกนั้นไม่เร่งด่วนเลยนะครับเรามีเวลาที่จะหันกลับไปทบทวนดูแลตนเองด้วยวิธีอื่นๆทั้งหมดและก็เตรียมพร้อมในร่างกายถ้าจะต้องรับการผ่าตัดไม่ว่าดูแลโรคประจำตัวให้ดีนะครับหรือว่ารักษาด้วยโรคร่วมอื่นๆให้ดีให้ปลอดภัยการผ่าตัดครั้งแรกเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่สุดด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยความแข็งแรงของร่างกายก็เป็นสิ่งที่จะต้องเตรียมให้พร้อมไม่ต้องเป็นต้องรีบด่วนในการที่จะรับการผ่าตัด
แต่สรุปแล้วเรื่องซ่อมเข่านี่เป็นยังไงครับ
ไม่ควรแชร์ต่อในแง่ทำให้เข้าใจผิดว่าแตกต่างจากการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเพราะว่าการซ่อมเข่าในความหมายนี้ที่แชร์กันอยู่ในปัจจุบันก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนเข่าบางส่วนนั่นเอง
ดูแลรักษาในวันที่ยังป้องกันได้ ลดความเสี่ยงรับผลจากการซ่อมแก้ไขในอนาคตนะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ได้รับข่าวมาอย่าเพิ่งแชร์นะคะ เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ